ผมครับผมนี่ครับได้มาแล้วครับ หัวปลาบึกนะครับ โอ้โห ครับหน้าตาของมันหัวปลาบึกนะครับ เนื้อต้มไอปลามันชำแหละใหม่ๆนี่รับรองอร่อยหวานแน่นอนครับ ลุงเด่นก็จะต้มสูตรเดิมนะครับที่เพื่อนๆที่ยังไม่เคยเห็นดูก็คือว่าต้มเอ่อต้มยำหม้อไฟนะครับ สูตรน้ำใส มันอร่อยดีครับนะครับมาดูส่วนผสมนะครับส่วนประกอบมันครับมาได้เอ่อข่าตะไคร้มีแต่ต้องซื้อมาวันนี้เพราะว่าฝนตกแล้วก็ผมขี้เกียจไปขุดนะครับ ข่าตะไคร้ พริกขี้หนูสวนนะครับแล้วก็จะมีพริกพริกแห้งตัวเดี๋ยวจะพริกแห้งไปจีนะครับแล้วก็ผมมาเมินไผ่ใส่ใบกะเพรา ใส่ตอนสุดท้ายนะครับ มันจะได้กินแหมแหมแบบแหมรสชาติหนึ่งเพื่อนๆลองไปทำดูลองทำตามสูตรนี้ดูนะครับเดี๋ยวต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่งในการ ชำแหละหัวมันนะครับ โอ้อาจจะกินได้สองคาบเพราะว่ามันเยอะเดี๋ยวคุณยายเอาไปมกหม้อมั่งพวกนี้ครับนะครับ ครับเฉพาะส่วนหัวมันนะครับ เดี๋ยวเราชำแหละก่อนครับ ครับนี่ครับปาดกว่าจะไปโบ๊ะหัวปลาได้นุ่นเด่นลงทุนมหาศาล โปรเจกต์เนียว <laughs> นี่ครับหัวปลานาเลกมาพอดีได้ขึ้นนาเลซอยเอ่อ ข่าตะไคร้นะครับต้มยำสูตรบ้านๆสูตรไทยๆเขากับนี่นะครับมันจะคานได้คือ ตะไคร้ข่าไว้บกกูดนี่นะครับแต่ว่าของลุงเด่นที่เหมือนไผ่คือก็ใบกะเพราไว้นะมั้งเนาะ เดี๋ยวก็ต้มยำนะครับเพราะว่าหัวปลาบึกนะครับเฉพาะหัวปลาบึกนะครับ เราต้องเอาไปต้มในน้ำให้เดือดแล้วก็ซ่อนช้อนฟองออกก่อนนะครับ โอ้เยอะแล้วนี่อาจจะกินมาหมดอ่ะเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้มมาหมดนะครับ เอาไปให้ยายมก นะมกใส่ใบตองใส่นั่นนะครับนั่นก็อร่อยนะครับ ต้มเป็นบางส่วนนะครับผมจะมีใครมากินข้าวต้มก็แรงนี่นะครับเดี๋ยวตั้งน้ำให้เดือดก็เอาหัวปลาไปต้มก่อนครับ ต้มเสร็จแล้วก็เขาก็ช้อนฟองออกแล้วก็ พอมันจะได้ที่ก็เอาตะไคร้คาใส่ที่หลังครับผมว่ามันจะหอมกว่านะครับ ครับผมนี่ครับตั้งน้ำมันเดือดลองไปทำดูนะครับถ้าต้องเป็นสูตรหัวปลานะครับ หรือว่าถ้าเป็นเนื้อปลาแต่ผมชอบกินหัวปลานะใส่เกลือลงไปครับ แล้วก็เอา รอมันเดือดแล้วก็เอา
ส่วนบ่
หัวปลาบึก
มันหยิบรถ
เป็นผมผมจะใส่บะมดนะครับเพราะว่า
ส่วนนี่เบิดโลก
อ่า
อะไรบ่
มันจะกินบะมดครับคนมาเยอะวันนี้
แซ่บเว้ย
ครับ
ได้ได้
ต้มแล้วก็ต้องช้อนฟองมันออกครับเพราะว่าปลาหมึกนี่มันจะมันจะเป็น
เอ้ยตัวนึงนั่น
ต้มแบบทั้งเลือดนะครับ
เยอะเยอะ หลายขยัก
คุณเจ้าผมจะเหลือไปครึ่งหนึ่งผมจะไว้มก
โอ้ยมันละตัว
ครับ
มันตัวใหญ่
อ่า คงมีคนมามาเยอะอย่างเนี้ยมกแค่นี้พอนะครับ
เหนียวร้อนๆแล้วเขา
เมนู
เหลือไปครึ่งหนึ่ง
เรียบบาท
เขา
เอาไว้
ที่นี่
สวยก็ดี
มกพวกนี้ครับมกสุยสาน ใส่ผักอีตูใส่ต้นหอมนะครับนี่ครับเดี๋ยวก็รอมันเดือดนะครับเดือดเราค่อยช้อนฟองออกแล้วก็ถ้ามันใกล้สุกเราก็ถึงจะใส่เครื่องปรุงนะครับเดี๋ยวรอติดตามครับ ครับ ระหว่างที่รอน้ำเดือด ให้บ่าววันมาแอวหาปัดโทม ผัดเผ็ดปลาไหล
ผัดเผ็ดปลาไหลอ้าวปลา
เข้าถ่ายครับเผ็ดแบบจัดจ้านดิ
แซ่บ
ก็ได้ไหมเนาะ ก็จะมีลาบลาบมี สุดเครื่องในเนี่ยครับเดี๋ยวนางกินด้วยกันครับ
อันนั้นมาแรงจักหน้อยในขีดปูมก็ยื่นออกอยู่เรียว นอนกันนอนยาก แต่ละมื้อนี่ อดบ่ได้มีแต่แนวแซ่บๆเลย
ลาบคั่วมีก่อน
เข้มข้นดีนะ
แรกว่าจะไปกินแน่
เครื่องมัน
จีว่าพ่อผมคมนึง
เดี๋ยวผมจะทำไอ้ลาบ
จีอ่ะอืมอ่ะ
ลาบคั่วมีเนี่ยให้ชิมครับ
อ๋อมา
สูตรเหนือ พริกลาบกำลังทำตะวัน
อีกหลาบลำพูนหมดหรอบ่
มาทันบดเดี๋ยว แต่วันนี้อยากทำขอถามมาไงว่าพริกลาบทางเหนือทำแบบไหนไง
อืมสิสาธิตไอ้นั่นนำสาธิตพริกลาบนำ
ก็เลยทำให้ดู
ปลูกให้เขาเห็น
ไปซื้อตลาดที่เจอแบบบอกแควนเครื่องเทศ สิบสามชนิดว่ะ
เฮ็ดเอาเมียดมันโอ้ยบาทจะบาทเนี่ย
แต่ว่าบักแคนนี่ ก็ต้องซื้อต้องหาเลย ปากกาหนึ่ง
ที่ก็บ่ได้ใส่
ต้น
พริกหน่วย <laughs> ลูกโดด
หมดพอดีแล้ว
ใส่ลูกโดดเข้าไปอีกนี่จัง
งั้นเดี๋ยวผมไปเอาจอนกัน
มันจาดอยู่เลย ว่างเลยผมมันละ
โอ้ย เฮ็ดแนวมื้อนี้คิดพ้อแต่ลุงบอลยังบ่ยังบ่ได้มาจักเทื่อ
ครับผมนี่ครับเอ่อพอต้มสักพักมันจะมีน้ำเอาครับไข่นะครับไข่นี่ออกมานะครับ ครับเขาก็เอ่อตักเอาพวกนี้นะครับไข่ไขมันพวกนี้ออกไปที่จริงถ้าเป็นร้านอาหารนะครับมันจะเอ่อ เขาจะต้มน้ำเดือดๆใช้แก๊สฟูนะครับปื๊ดแล้วก็
อันนี้เอาไว้ยัง
ลวกลวกแล้วคือฟองมันออกไปเสร็จ
นี่ใส่ที่หลังเดี๋ยวเดี๋ยวขั้นตอนนี้
แล้วก็เอาแบ่งทันทีหนึ่ง
เนี่ย
ทำให้ทำต้มยำนะครับอ่าครับ
ตักไอ้นั่นก่อน
สิไปอีกเนาะ
เดี๋ยวผมช้อนออกแล้วก็เอาข้อหัวปลาบึกนี่หนังพวกนี้มันจะกรอบจะอร่อยนะครับ
เน้นเน้นความ
เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องปรุงนะครับเป็นข่าตะไคร้พวกนี้นะครับ
ถึงมาตัดทีหลังสิ
ครับ
กำลังส่งว่ามีแต่ว่ามี
พอน้ำเดือดเดือดก็จะใส่แล้วครับข่าอุ๊ยเดือน ข่าตะไคร้ลงไปเลยเขาใส่ทีหลังมันจะหอมกว่านะพอใกล้จะสุกอะครับ ข่าตะไคร้ ถ้ามีข่าอ่อนสมอ ใส่ไปเลยครับใบมะกรูดผมลอกหน่อยก่อนนะครับ แก๊ส วันนี้ผมจะแก๊สปิกนิกนะแล้วก็แก๊สมันก็ออนแอร์เลยเกินครับพอดีครับนะครับ พอต้มแป๊บเดียวคือเอ่อ เครื่องปรุงพวกนี้มัน มันหอมประมาณนะครับแล้วก็ ผมจะแยกไว้ใส่หม้อไฟนะครับแล้วก็ปรุงปรุงในหม้อไฟเลยมันจะอร่อยกว่า ถ้าสมมติเรามีปาร์ตี้มีงานอย่างเพื่อนๆลองไปทำสูตรนี้ดูครับ
อันนี้ทุบข้อแตกๆเลยกันนี่
อ่าครับพี่ครับ แต่ว่าน้องควรออกเลยเนาะ
หืมปวดร้อน
ครับนี่ครับ ก็ต้มจนหัวเห็นลองสังเกตดูนะครับอ่าหัวปลามันจะฟูเลยนะครับนี่ครับ เนื้อนี่จะหวานมากเพราะว่าปลา กำลังชำแหละใหม่ๆนะครับ ผมจะมาปรุงสำเร็จในหม้อนะเพราะว่าเราจะกินหม้อไฟบางทีเอ่อ ถ้าสมมติเรามีหม้อไฟก็อาจจะปรุงสำเร็จเลยแต่ว่าผมจะปรุงในหม้อไฟครับมันถึงจะอร่อยสูตรนี้ต้องต้องปรุงในหม้อไฟครับเดี๋ยวตักใส่หม้อไฟเลยครับ
เอาไม่กินเขา
เอ่อตักใส่หม้อเลยครับ
กินข้าวนี่ล่ะ ไปเราไปแข่ง
ตักที่ชอบใส่ไปก่อน
กินกินกิน
จริงๆไอ้ต้มยำหัวปลาร้านดังๆในกรุงเทพนะร้านดังๆเขาก็
หมู่บ้าน
เอาหัวปลามาลวกประมาณนี้นะครับ ครับ แล้วก็ ปรุงในหม้อก็ใส่หม้อไฟเร่งไฟเต็มที่นะครับ จุ๊บนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะปรุงก็ต้องปรุงในหม้อเลยมันถึงจะอร่อยนะครับ ครับพอเอ่อจะตั้งไฟผมก็ใช้แอลกอฮอล์แห้งนะครับตัวนี้มีขายใน ซูเปอร์มาร์เก็ตครับก้อนละบาท ร้อยก้อนเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
บ่มันไม่ได้ฟังดิ
เอาก็ใส่ <coughs> ใส่ไปเลยครับ รอให้มันเดือดแป๊บหนึ่งแล้วก็ปรุงในหม้อเลยครับก่อนเสิร์ฟเหมือนกับร้านอาหารใหญ่ๆนะครับ ครับนี่ครับพอมันห้อนเขาจะปรุงต้องปรุงที่หลังนี่ครับเพื่อนๆลงทุนซื้อได้ครับไอ้หม้อนี่บะแป้งนะร้อยกว่าบาทหรือว่าสองร้อยสี่สิบกว่าบาทครับ พอมันเดือดมาเนาะเราจะเติม
เดี๋ยว
มะนาวครับ
ทำไมว่าจะเอาหมูดำมาให้
มะนาว
อ่า
ปรุงแบบนี้เลยครับ อืมกำลังห้อนเลยแหละปรุงมะนาว
ต้องบีบ
เพื่อความจิตจะเพิ่มมะนาวไปอีกนิดนึง กีบไป แต่ว่ามะนาวนี่แกนใหญ่นะนะครับ <coughs> มะนาวเสร็จแล้วก็ น้ำปลาอย่างดี เราจะปรุงในหม้อไฟนะครับ ใส่ไปเลยไม่ต้องใช้ช้อนนะ นะครับ ถ้ามันเค็มก็เติมน้ำซุปเติมเหลือในหม้อได้นะครับแล้วก็ตามด้วย ผมมีวิธีไหนใส่แต่ผมอยากใส่ ใบกะเพรา ถ้าว่า
สูตรเฉพาะ
ผมก็ไปกินคารุบนรัฐที่ขอนแก่นโอ้โหมันอร่อยอร่อยจังเลย
เฉพาะ เฉพาะโรงเรียนนะนั่นเนี่ย
ครับ ใส่ใบกะเพราครับแล้วก็ตามด้วย
อ่า
พริกขี้หนูสวนขอใช้อนุญาตใช้มือ ทุบพอแตกนะครับ
ลูกโดด
มันจะหอมมันจะหอมมากพริกขี้หนูสวนนะครับ มันได้ไว้ในถ้วยนะมันเอาไว้ในเขียงเขาก็ใส่เลยนะครับยิบใส่เลย ครับ พริกขี้หนูสวนลอยหน้า
นี่แหละก็ค่อยพอ
สุดท้าย
ที่ทางไว้ทีหลัง
เอ่อ พริกแห้งเหมือนกันพริกอันนี้
กินแห้งจี้
ย่างไฟนะครับมันจะหอมถ้าเจอในน้ำซุปจะหอมมากเป็นกับแก้มหรือเป็นกับข้าวสวยก็นอน ใช้มือเลยครับ ยียียี ใส่ไป นะครับ
มันก็บ่สมัครแล้วเนาะ
สด สดฮ้อนๆน้ำซุปมันครับยังเหลือเป็นเครื่องหม้อนะครับ รอให้มันเดือดแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โห เราเขา ค่อยละเลียดกินหัวปลานะจะอร่อยมากครับ อ่าเดี๋ยวกินข้าวพร้อมกันเลยครับ
ผัดเด้อไอ้
อ้าวครับผมพร้อมชิมนะครับต้มยำหัวปลาบึกอ่านั่งกินด้วยกันวัน
ผัดน้ำมันหอยนี่เอาแตะดอกมัน แซ่บคัก
ปลาบึกปลาบึก
นี้อยู่กันเมื่อกี้คนครับ ปลาบึกเออปลาบึก
เดี๋ยวเก็บมาอยู่
ถึงเวลาชิม
ว่ากูมือยังไปตรวจโรคนี่ว่ามีสารห่วงสารพิษหยังว่าหยัง
มันหิวอยู่เบิดขึ้นนะ
กินตอนฮ้อนๆนี่มันจะมันจะหม้อนะ
ถ้าท่านผมนอนบ่ได้เลยผมกินบ่อิ่ม
ว่ากินนี่กินกินเราเนี่ย
แต่มัน
เขากินมันบ่
มันค่าเหลาบาด
อันเล็กๆแต่ว่าเวลาต้มมามันใหญ่กว่า คุณนี่เจ้าจะเฮือใหญ่
เฮ็ดจั่งใดก็บ่ส่วงเหลาเทื่อ
วันนี้วันวันฝนตกเลยกินข้าววันฝนตกอร่อยมาก
อืม จ้ะเห็นไหม เขาเนี่ยเขาร้อนๆเลย เขาเนี่ยอุ่นๆจับเอาแค่หน่อยแค่หน่อย
มาเลยแล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บอยู่
อืม
เพราะว่ามันกรอบอยู่ นัวเลย
ปลาบึกซะด้วยโอ้บ่ธรรมดา
แต่แต่บ้านเขาหมกแบบใส่กะเพราเนาะตู้ใส่กะเพรานี่หมกอย่างนี้เนาะ
อืม
แม่นอยู่ดักกินเลยมาใส่ตอนหลัง
ผมไปกินเอ้ยผมจะไปกินต้นอุบลรัตน์ที่ไปด้วยก็ ที่งานงานศพอยู่งานอย่างเขาไปเอาอะไรนะ ไอ้ ไอ้เนี่ย ขอนแก่นนะ
ตักใส่ถ้วยยกถ้วยมาย่อตกไปได้เลย
มันมันคืออะไรเฮ้ย
เอ่อจังตัวทางอ่ะ
ถ้าจริงเขาดีมันผลลงทุนซื้อเหมือนกันบอกแฟนครับ ร้อยสองร้อยบาท
เนาะ
พอ เขาว่ากินตอนเทศกาลหน้าหนาวเนี่ย แต่ผมทำเจ้าฮ้อนเป็นอยากกินเจ้าฮ้อน แต่ก่อนมีเจ้า นี่เจ้าพะเยานะ อร่อยมาก เจ้าฮ้อนพะเยา
ว่ากินเขาวะ
ครับนี่ครับกินกับหม้อไฟวันที่ฝนตกอากาศดีๆเนี่ยมันก็สดน้ำมันฮ้อนนะครับกินกับ มันกินกับจริงๆกินกับข้าวสวยก็ได้ข้าวเหนียวก็จะเหมาะนะครับ
ไม่กล้าโดด
ข้าวเหนียวฮ้อนๆย้ายนึงขึ้นฮ้อนๆเลยครับ
สุดนะฮ้อนบรรยากาศฝนตกดีพอดีเลยอากาศร้อน
ครับสดฮ้อนๆใช่เลย
ร้อน
หิมเกาหลีจังไดเกาหลีหิม
ต้องเอา
เสียงดังๆกันก็
เอาต้องเสียงดังเอาร่มเขาหลายๆ <laughs> ซอยความเย็นเนี่ยนะพวกว่างนี่เขาเนี่ย
ครับ
อืม
จังเกาหลีมันกินต้องแบบเสียงดังๆ แต่ประเทศไทยว่ากินดังๆก็คือเสียมารยาทนี่มันก็ <laughs> นี่ครับ
เกาหลีเขามากินเผ็ด
ฮ้อน
<laughs> มันไม่พริกเนาะ
ๆ
หิวแหน่เดี๋ยวหีบพริกเขาท้องเออลองเบิ่งนะ
ครับจริงๆ
จำมากคนเลย
จริงๆไอ้นั่นแหละแกไปอยู่เกาหลีไหมผมหูหูอยู่
อืม ก็ดีมันก็มันก็ต่างกัน
ฮ้อนฮ้อนแบบนี้ครับมันต้องสดดังๆถ้าสมมติว่าเขาไป
คันปกตินี่ต้องเป่าแล้วเป่าอีกเด้มัน
ถ้าเขาไปเป่ามันจะเย็นนะแต่ถ้าเขากินแล้วมีเสียงมันจะดังปรูด
เอาร่มเข้าด้วย
เอ่อลมเข้าจ่วย
ตัวดอกพริกน้ำเหรอ
มันจะมันจะจ่วยครับ
แล้วไปเฮ็ดแล้วมันมีปี
ครับ
เพื่อออกดังพร้อมเลย
ออกดัง
อาหารวันนี้ก็โอเคเลยครับ
แล้วพริกนี่ให้กัน เออ
อืมครับกำลังกำลังจะเข้าอิ่มจิ๋วเอานี่มาเสิร์ฟแต่ว่าหลังของต้นข้าวจิ๋วโชว์พอเนาะ ต้นห้องว่าไอ้ซั่วข้าวปุ้นแม่นบ่ แล้วก็
ขนมจีนน้ำเงี้ยว
ขนมจีนน้ำเงี้ยว <laughs> จิ๋วถ้วยใหญ่กันนี่เลยเหรอ
อืม
ถ้าเจ้าบ่กินเหล้านะ
ครับแต่ว่าวันนี้มันได้ถ่ายคลิปนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะให้จิ๋วจัดให้
ผมไม่หิว
กินได้ว่าตายง่ายแล้วนะ
ดูอยู่ว่าเป็นเอ่อ ซั่วข้าวปุ้น เดี๋ยวจะให้จิ๋วจิ้มให้ดูกันแล้ว
เมื่อมาเที่ยงคืนหรอกถึงอีก
มันดังมันลง
ใส่เรื่อยๆก่อน
มันลงมันหาสิบแปดแล้วเนี่ย
คิดเอาไปจัดเต็ม
อืม
กินกับผักขาบ่ กินกับผักละนั่นน่ะ
ปกติมีแต่มันบักนาวเดี๋ยวนี้มีบักกอกน้ำเด่น หนาบักกอกแล้วอืม แก้วเนาะบักกอก
ครับนี่ครับหน้าตาของ แต่ผมก็ไม่เคยไม่เคยกินนะไอ้ซั่วข้าวปุ้น คล้ายๆครับ
น่าไปตำคือตำ
ที่เขาว่าตำยังก็ไม่ไอ้ตำยังก็ไอ้
ตำซั่วตำมั่วเนี่ยตำมั่วเนี่ยคือตำมะละกอเนี่ย
ตำซั่วนะมันใจแล้ว
มาสูว่าเอาหอยใส่น้ำ
อืม
มื้ออื่นจังตำแม่มีหอยอยู่หั่น
อืมครับเดี๋ยวรอคลิปหน้าเราจิ๋วจัดให้เลยครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามครับวันนี้ก็
ตำซั่ว
เพิ่นตำปลา
เกือบหมดหม้อนะ
ร่วมมิตร
ครับขอบคุณ
บ่
มีหมดทุกอย่าง
ที่ติดตามครับ
เขาเจ้าเต้น